สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญยิ่งท่านหนึ่งของไทยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากข้อมูลแล้วก็บทความต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมา เราจะมาสำรวจพระราชกรณียกิจในหลากหลายมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม การทรงงานเพื่อประชาชน หรือว่าการยอมรับในระดับนานาชาติครับ
ใช่ค่ะ เราจะพยายามมองให้ลึกลงไปถึงความหมายความสำคัญจริง ๆ นะคะ ที่อยู่เบื้องหลังพระราชกรณียกิจเหล่านั้น ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่บทบาทตามพระราชสถานะเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการร่วมสร้างชาติ สร้างอัตลักษณ์ไทยให้ชัดเจนขึ้นมาด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นเรื่องฉลองพระองค์นี่ ผมว่าเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะถ้ามองย้อนไปช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามเอ่อตอนนั้นสถานการณ์เรื่องเครื่องแต่งกายสตรีไทย ที่เป็นทางการสำหรับเวทีโลกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือตอนนั้นประเทศไทยกำลังจะเหมือนกับเปิดตัวครั้งใหญ่ในเวทีโลกนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา แล้วก็อีก สิบห้า ประเทศในยุโรป เพื่อกระชับสัมพันธไมตรี แต่ว่าอย่างที่ดรสุรัตน์จงดาเคยอธิบายไว้นะคะ เรายังไม่มีแบบว่าชุดประจำชาติ ที่คนทั่วโลกรู้จักชัดเจน ไม่เหมือนกิโมโนของญี่ปุ่น หรือฮันบกเกาหลี หรือสาลีอินเดียอะไรแบบนั้นนะคะ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านทรงตระหนักถึงเอ่อช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ความสำคัญของการสร้างภาพลักษณ์เป็นไทยอะค่ะ
เหมือนกับว่าทรงเห็นโอกาสเลยนะครับในการใช้เครื่องแต่งกายเป็นเครื่องมือสื่อสารทางวัฒนธรรม แล้วเอ่อทรงดำเนินการเรื่องนี้ต่อยังไงครับ เห็นว่ามีการทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ระดับโลกด้วย
ค่ะ พระองค์ทรงทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก ๆ ค่ะ มีการเตรียมการอย่างละเอียดรอบคอบเลย ทรงทำงานร่วมกับเปียร์บาลแมง ดีไซเนอร์ชั้นนำของฝรั่งเศส แล้วก็ฟรองซัวเลซาจที่เป็นช่างปักผ้ามือหนึ่ง
อ๋อครับสองท่านนี้ดังมาก
ใช่ค่ะ ดังมากในยุคนั้น เพื่อจะยกระดับผ้าไหมไทยสู่สากล คือตอนนั้นช่างไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับการออกแบบสไตล์ตะวันตกเท่าไหร่ ทรงถึงกับเอ่อใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการดำเนินการด้วยนะคะ
การลงทุนลงแรงครั้งนั้นเนี่ยเห็นผลชัดเจนมากจริง ๆ นะครับ การปรากฏพระองค์ในฉลองพระองค์ผ้าไหมไทยที่งดงาม โดดเด่นทำให้ทรงได้รับการยกย่องมาก ๆ ในเวทีโลก
ถูกต้องเลยค่ะ ผลลัพธ์คือแบบความชื่นชมอย่างล้นหลามเลย ทรงได้รับการจารึกพระนามาภิไธยใน International Best Dressed List Hall of Fame แทบจะทันทีเลยนะคะ ปี สองพัน ห้าร้อยสาม แล้วยังติดอันดับสตรีแต่งกายดีที่สุดของโลกต่อเนื่องถึง สิบสอง ปีซ้อนในปี สองพันห้าร้อยแปด ด้วย สื่อต่างประเทศนี่ถึงกับขนานพระนามว่า the most beautiful queen in the world เลยทีเดียว เนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการใช้แฟชั่นเป็น Soft Power ของไทย จริง ๆ ก่อนที่คำนี้จะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายซะอีก
ครับ แล้วความสำเร็จบนเวทีโลกครั้งนั้น ก็นำมาสู่สิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีคือ ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ ซึ่งก็กลายเป็นเหมือนมาตรฐานเครื่องแต่งกายสตรีไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ แต่ละแบบก็มีที่มาที่น่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ แต่ละแบบก็มีแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมไทย อย่างชุดไทยเรือนต้น ก็ได้แรงบันดาลใจจากเรือนไม้สักแบบไทย ดูเรียบง่ายแต่ก็สง่างาม เหมาะกับโอกาสที่ไม่เป็นทางการมากนัก หรืออย่างชุดไทยจักรี อันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยกับตะวันตก ก็สะท้อนออกมาเป็นชุดที่ห่มสบายเฉียง เปิดไหล่ข้างหนึ่ง ดูหรูหราสง่างามมากค่ะ
ผมจำได้ว่ามีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แสดงถึงความใส่พระราชฤทัยในการใช้งานจริงด้วย อย่างที่คุณสุรัตน์จุงดาเคยเล่าไว้นะครับ มีการปรับจากการนุ่งจีบแบบเดิมที่ต้องผูก มาเป็นการใช้ตะขอเกี่ยวแทน เพื่อให้สะดวกขึ้น แต่ก็ยังคงความสวยงามของจีบผ้าไว้อยู่
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะสะท้อนว่าไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว แต่เป็นการคิดที่รอบด้านมากๆ คุณสาวิตรีสุวรรณสถิตผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรม ก็เคยกล่าวไว้นะคะว่า แม้ทรงมีพระสรสนิยมที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้ทรงงานเพียงลำพัง มีคณะทำงานทั้งนักประวัติศาสตร์ นักวิชาการ คอยถวายข้อมูลเรื่องเครื่องแต่งกายโบราณ และพระองค์ทรงนำมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็รูปร่างของสตรีไทยได้อย่างลงตัวจริง ๆ
การผสมผสานระหว่างรากฐานทางวัฒนธรรม กับความเข้าใจในแฟชั่นสากลนี้เอง ที่ทำให้ชุดไทยพระราชนิยม ยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
แล้วผลกระทบที่ตามมา มันยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องแฟชั่นเยอะเลยค่ะ การยกระดับผ้าไหมไทยครั้งนั้นน่ะ ช่วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพให้ช่างทอผ้าในชนบท เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิม แล้วก็กลายเป็นเครื่องมือทางการทูตวัฒนธรรมที่ทรงพลังมาก พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ก็เป็นเหมือนประจักษ์พยานถึงพระราชวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้เลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพ อนุรักษ์ภูมิปัญญาก็ต้องนึกถึงมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากๆ จุดเริ่มต้นของมูลนิธินี้เป็นมายังไงครับ
มูลนิธิก่อตั้งอย่างเป็นทางการคือปีพศ สองพั พันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆ เนี่ยมาจากการที่พระองค์โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนาธิเบศรไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศเลย ทรงสังเกตเห็นว่าชาวบ้านจำนวนมากแม้จะยากจน แต่ว่ามีฝีมือทางหัตถกรรมพื้นบ้านที่สวยงามซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ เครื่องจักสานหรือเครื่องปั้นดินเผาที่เขาทำใช้กันเองในครัวเรือนนะคะ
อ๋อ คือทรงเล็งเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ทรงเห็นว่าฝีมือเหล่านี้ไม่ควรจะสูญหายไป แล้วก็สามารถพัฒนาเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้ครอบครัวได้ด้วย มูลนิธิก็เลยถูกก่อตั้งขึ้น ทำหน้าที่ตั้งแต่เอ่อจัดหาครูฝึกสอน พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด และที่สำคัญมากๆ คือ ทรงรับซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยพระองค์เอง เพื่อนำไปจำหน่ายต่อ
ครับครับ เป็นการสร้างหลักประกันด้านรายได้ให้ชาวบ้านเลย
ใช่ค่ะ ทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจ มีหลักประกันว่าจะผลิตแล้วมีคนซื้อแน่นอน ศูนย์ศิลปาชีพแบงไซที่อยุธยาก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความสำเร็จนี้นะคะ
มีพระราชดำรัสหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยครับ ที่ทรงเคยตรัสว่า ข้าพเจ้าภูมิใจเสมอมาว่า คนไทยมีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน ขอเพียงแต่ให้เขาได้มีโอกาสฝึกฝน เขาก็จะสามารถแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้ แสดงถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยจริง ๆ
และความทุ่มเทของพระองค์ก็ไม่ได้หยุดแค่การส่งเสริมนะคะ ยังรวมไปถึงการดูแลเรื่องแหล่งวัตถุดิบด้วย อย่างเรื่องย่านลิเภาที่เป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งทางภาคใต้ ใช้ทำเครื่องจักสานที่ละเอียดสวยงามมาก พอทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านทำหัตถกรรมชนิดนี้ ก็ทรงตระหนักว่า เอ๊ะ วัตถุดิบอาจจะขาดแคลนได้ ทรงถึงกับเอ่อเช่าสวนยางพาราที่มีย่านลิเภาขึ้นอยู่ เพื่อให้สมาชิกศิลปาชีพเข้าไปเก็บได้อย่างยั่งยืน ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำลายป่าด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นความใส่พระทัยในรายละเอียดที่น่าทึ่งมากครับ แล้วนอกเหนือจากงานหัตถกรรมแล้ว พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงด้วย โดยเฉพาะโขน ซึ่งถือเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยเลย
ใช่ค่ะ โขนเป็นศิลปะที่แบบว่าต้องอาศัยองค์ความรู้ทักษะหลายแขนงมากๆ ทั้งการรำ ดนตรี การสร้างหัวโขน เครื่องแต่งกาย การพากย์การเจรจา ซึ่งในช่วงหนึ่งเนี่ยก็เอ่อกำลังจะเสื่อมถอยลงไป พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูตั้งแต่ราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ โดยทรงสนับสนุนทุนทรัพย์ในการศึกษาค้นคว้า รวบรวมองค์ความรู้จากครูบาอาจารย์ ฟื้นฟูเทคนิคโบราณต่างๆ เช่นการแต่งหน้าโขน การสร้างเครื่องแต่งกายตามแบบแผนดั้งเดิม แต่ก็มีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยด้วยนะคะ
การแสดงโขนพระราชทานที่จัดขึ้นเป็นประจำนี้ กลายเป็นงานใหญ่ที่หลายคนรอคอยเลยนะครับ
การแสดงครั้งแรกตอนพระมาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากค่ะ แล้วการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ประสบความสำเร็จสูงมาก สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยความวิจิตรของเครื่องแต่งกาย ฉากที่อลังการ แล้วก็เทคนิคการแสดงที่พัฒนาขึ้น เหมือนเป็นการชุบชีวิตให้โขนกลับมาเป็นที่นิยมแล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นด้วยค่ะ
และความพยายามทั้งหมดเนี้ยก็ส่งผลในระดับนานาชาติด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือการที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนโขนของไทย ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือเครื่องยืนยันถึงพระวิสัยทัศน์อันยาวไกล แล้วก็ความสำเร็จในการอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าของชาติอย่างแท้จริงค่ะ
ครับผม ภาพจำที่ชัดเจนอีกอย่างของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือการโดยเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน จนประชาชนถวายสมบัญญาว่า แม่ของแผ่นดินเอ่อบทบาทในฐานะแม่ของแผ่นดินนี้ครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างครับ
กว้างขวางมากค่ะ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในทุกมิติเลยนะคะ ทั้งด้านสาธารณสุข การศึกษา การส่งเสริมอาชีพเสริม ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงกับมูลนิธิศิลปาชีพที่เราคุยกันไปแล้ว ที่น่าประทับใจมากๆ คือ พระเมตตาของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนไทยเท่านั้น แต่ยังแผ่ไปถึงผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่ทรงแบ่งแยกเชื้อชาติหรือศาสนาเลยค่ะ
แล้วมีการแบ่งบทบาทการทรงงานกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังไงบ้างครับ พอจะอธิบายได้ไหมครับ
อืม อาจจะเรียกว่าเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะทรงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ต่ออาชีพหลักของคนไทย คือเกษตรกรรม โดยเฉพาะเรื่องน้ำใช่ไหมคะ ดังพระราชดำรัสน้ำคือชีวิต ส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะทรงให้ความสำคัญกับเรื่องที่ใกล้ตัว ในระดับครอบครัว สุขภาพ การศึกษา แล้วก็การสร้างอาชีพเสริม เพื่อให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ก็มีหลายเรื่องนะคะที่ทรงสนพระราชหฤทัยร่วมกัน อย่างเช่น การอนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นอีกด้านที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ การรักษาสมดุลของธรรมชาติมานานแล้ว ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัล Certificate of Honor จาก World Wildlife Fund หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ทรงรับมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพรรณพืชแห่งประเทศไทย ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยค่ะ
โครงการคืนช้างสู่ธรรมชาตินี่ก็โดดเด่นมากเลยครับ
โครงการนี้ทรงริเริ่มเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ โดยพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือช้างเยี้ยง หรือช้างที่ถูกทารุณกรรม ให้ได้กลับไปใช้ชีวิตอิสระในป่าธรรมชาติ มีการปล่อยช้างคืนสู่ป่าหลายครั้งเลย แล้วก็นำไปสู่การก่อตั้งมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า โดยได้รับการสนับสนุนจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็น่าสนใจว่ามีความร่วมมือกับราชวงศ์เดนมาร์กด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเทอร์ที่ สอง แล้วก็เจ้าชายเฮนริกแห่งเดนมาร์ก ซึ่งตอนนั้นทรงเป็นองค์ประธาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เดนมาร์ก ก็ได้เสด็จมาร่วมทรงปล่อยช้างด้วยค่ะ
มีเรื่องเล่าหนึ่งที่เอ่อสื่อต่างชาติเคยบันทึกไว้นะครับ ตอนไปสัมภาษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่อเมริกา แล้วทูลถามว่าทำไมไม่ค่อยทรงแย้มพระสรวล พระองค์ทรงผายพระหัตถ์ไปทางสมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วรับสั่งสั้นๆว่า she is my smile คือนั่นไง รอยยิ้มของฉัน เป็นคำที่สั้นๆ แต่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ สะท้อนทั้งพระสิริโฉม และก็พระเมตตาของพระองค์ท่านด้วย
เป็นเรื่องเล่าที่อบอุ่นมากค่ะ แล้วก็แสดงถึงความผูกพันอันลึกซึ้งจริง ๆ และพระราชกรณียกิจมากมายที่ทรงบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพ ก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ
ครับ การยอมรับในระดับนานาชาตินี่เห็นได้ชัดเจนมาก ผ่านรางวัลต่างๆ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่ทรงได้รับ มีรางวัลไหนที่สะท้อนบทบาทและพระราชกรณียกิจของพระองค์ได้ชัดเจนเป็นพิเศษบ้างครับ
มีเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าดูเฉพาะปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยในไทยก็ ยี่สิบสี่ ฉบับแล้วนะคะ จาก สิบสอง มหาวิทยาลัย ครอบคลุมสาขาวิชาหลากหลายมาก ตั้งแต่รัฐศาสตร์ไปจนถึงชีววิทยา เศรษฐศาสตร์ สะท้อนขอบเขตงานที่กว้างขวางจริง ๆ ส่วนรางวัลจากต่างประเทศนี่มีไม่ต่ำกว่า สิบสาม รางวัล หรือตามที่เอกอัครราชทูตสหรัฐเคยกล่าวไว้ว่า ทรงได้รับการถวายรางวัลเกียรติยศมากกว่า ยี่สิบ รายการเลยค่ะ
รางวัลไหนที่ถือว่าสำคัญเป็นพิเศษ หรือสะท้อนภาพรวมได้ดีครับ
อืม ถ้าให้เลือกที่สะท้อนภาพรวมได้ดีนะคะ อาจจะเป็นเหรียญเซเรสจาก เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันเนี้ยยกย่องพระราชกรณียกิจในการพัฒนาสตรีและชุมชนชนบท ซึ่งก็เชื่อมโยงกับการส่งเสริมศิลปาชีพที่เราคุยกัน หรืออีกรางวัลคือ UNICEF Special Recognition Award ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันเนี้ยมีความพิเศษตรงที่ปกติรางวัลเนี้ยเขาจะมอบให้องค์กรอย่างกาชาดสากล แต่พระองค์ทรงเป็นบุคคลแรกที่ได้รับเลยค่ะ เป็นการตอกย้ำถึงพระเมตตาต่อเด็กและผู้ด้อยโอกาสที่โดดเด่นในระดับโลกจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลด้านมนุษยธรรม การส่งเสริมบทบาทสตรี แล้วก็จากมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างจอร์จทาวน์แล้วก็สแตนฟอร์ดด้วยค่ะ
การที่ผู้นำจากนานาประเทศ อย่างนายกรัฐมนตรีอินเดีย หรือสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ออกมาแสดงความอาลัยสดุดีพระเกียรติคุณ ก็เป็นอีกภาพสะท้อนของการยอมรับและความเคารพในระดับสากลนะครับ
ถูกต้องค่ะ สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ได้รับการมองเห็น แล้วก็ชื่นชมในเวทีโลกอย่างแท้จริงค่ะ
ครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีบทบาทที่หลากหลาย แล้วก็สำคัญมากๆ ทั้งในฐานะทูตวัฒนธรรมผ่านฉลองพระองค์ผ้าไทย ผู้ทรงอุปถัมภ์ศิลปะหัตถกรรม ที่ช่วยสร้างอาชีพให้คนจำนวนมาก ดังแม่ของแผ่นดินที่ทรงดูแลทุกสุขของราษฎร และก็เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับนับถือในระดับนานาชาติด้วย
มรดกที่ทรงสร้างไว้จึงไม่ใช่แค่สิ่งของหรือโครงการนะคะ แต่มันคือสถาบันที่ยังคงทำงานสืบสานพระราชปณิธานอยู่ ทั้งมูลนิธิศิลปาชีพ พิพิธภัณฑ์ผ้า มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่า รวมถึงวัฒนธรรมที่ได้รับการฟื้นฟูอย่างโขน หรือชุดไทยพระราชนิยม และที่สำคัญที่สุดเลย คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คนมากมายทั่วประเทศ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงชวนคิด เมื่อมองย้อนกลับไปนะครับที่พระราชวิสัยทัศน์ในการใช้ศิลปหัตถกรรม วัฒนธรรม เป็นเครื่องมือสร้างอัตลักษณ์ ส่งเสริมประเทศไทยตั้งแต่หลายสิบปีก่อน มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด วัฒนธรรมต่างๆ ผสมผสานกันรวดเร็วมาก เราจะนำบทเรียนจากแนวทางการทรงงานของพระองค์ มาปรับใช้เพื่อรักษาและก็ส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยของเรา ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ที่ท้าทายนี้ได้ยังไงบ้าง ก็เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อไปนะครับ